สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินฟิวชั่นยามเช้ากัน นี่เรากินกับน้ำเย็นๆนะเฮ้ยเอาจริงๆนะคือเข้าคอร์ส3 เดือนใช่ป่ะแต่ไม่ค่อยฟิตตัวเองเลย คือแบบไม่ได้ละเราต้องแบบเข้มงวดกับตัวเองให้มากขึ้น ห้ามอะไรก็ห้ามได้แบบห้ามใจตัวเองนี่แบบลำบากอะจริง อันนี้นะคะวันนี้ จะทานกับน้ำหรือกับ น้ำเย็นๆนะคะ หรือว่ากับนมอะไรเงี้ย ถ้าอยากให้ลดไวจริงๆอะกินกับน้ำเปล่าเถอะ พี่โอบอกมา <laughs> ถ้ากินกับนมอะคือมันอร่อยไง แล้วมันก็จะแบบ มันทำให้เราอิ่มก็จริงแต่มันก็จะไม่ลด เพราะฉะนั้นแบบแนะนำเลยต้องกินกับน้ำเปล่านี่แหละ ถึงจะแบบ work สุดๆนะ กินกับนมมันทำให้อิ่มนะสำหรับคนที่แบบ100 โลขึ้นไปประมาณนี้แต่ถ้าเราต้องการที่แบบอยากลดจริงจังก็กินกับน้ำเปล่าดีกว่า เช้าเย็นนะจ๊ะ มีให้เลือก3รสนะคะ ตามข้างบนเลยนะ ช็อกโกแลตมัทฉะแล้วก็วานิลานะคะ อร่อย คือเขาอร่อยของเขาในตัวอยู่แล้วอ่ะ จริงๆกินกับน้ำเย็นๆก็แบบ สดชื่นแล้วอ่ะ สารอาหารครบ5หมู่นะคะ แล้วก็ไม่อ้วนด้วย FMD กินตอนเช้ากับตอนเย็นนะ กลางวันกินอะไรก็ได้ แต่ก็แบบไม่ใช่จัดหนักเกินนะ เอาพอดีพอดีนะคะ เพราะว่าเราเข้าคอร์ส3เดือนเนาะ ถ้าใครอยากลดจริงจังเนี่ย เราก็ต้องจริงจังกับตัวเองด้วยนะ โอเค